สวัสดีทุกคนนะครับอยู่ผม UXC แล้วอยู่รายการ Squid Game แล้ววันนี้อยู่ผมคุณแล้วคุณผมขาวใช่แล้ว
อนากรอนากรครับ
อะไรเคี้ยนี่ใครน้ำเงินเคี้ยนี่ใครมายิงแอคเคี้ยอะไรเปิดคลิปอยู่ไอสัตว์อ่ะแล้วคน
ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเรา แป๊บนึงแป๊บนึงกูเพิ่งสังเกตเราสี่คนเลขเสื้อมันเรียงกันเลยเว้ย
เออว่ะ
90เลยอะ
เออไปก็11เลยอะ แล้วอยู่คนแล้ว
บังกล้องทำไมวะน่ะ
จะบังก็หาพ่อเหรอไอ้ดอกพ่อเหรอไอ้ดอก
แค่วิ่งไม่รอกันเลยอ่ะ
ไอ้โปเยี่ยโป เยี่ยโปเอาโปตาย
ไป
ตายเลยไม่ได้หรอ
เกมบ้านนี่มาก่อน
ไอ้แมน
ว้า
ไอ้แมน
คนมันเยอะ เอา
ไอ้เฟียร่างกลางไรซ้ายมึง
เอาแล้วเรียบร้อย
ไอ้เฟียวแล้ว
เหลือกี่วิเหลือกี่วิ
มึงเล่นโง่ปะเนี่ยแล้วก็กล้าหาพ่อมึงอ่ะ
สาม
ไอ้เฟียวแล้ว ไอ้เฟียวไอ้ควาย มึงไม่โง่ไอ้เหี้ย มึงแม่งโง่
ตายไม่เคยโดนด่าอีกกูตายไม่เคยยังโดนด่าอีก
เนี่ย
ใช่ใช่เราโดนด่า โอ้
พลทหารวัน
ฮะ
สังคมมันอยู่ยากว่ะ ตายแล้วด่าตายแล้วด่าสังคมมันอยู่ยากว่ะ
ไอ้เหี้ยเปียแม่งตามกินเล่โคตรโง่อ่ะเหี้ยแค่ต่อติ๊กซอว์หรือแค่จำความจำก็จำไม่ได้ ไอ้มึงไม่โง่
มึงบอกกูเลยว่าสองคนยาอ่อนที่สุดเหี้ยควาย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้ไหนควาย
ก็กูบอกว่าซ้ายซ้ายล่างกลางไอ้ควาย
เฮ้ยไปไป
เอ้ยออก เอ้ยเมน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 
เฮ้ยไม่เอาเอา ไอ้ คุย
กูขอโทษมันจำเป็น
นี่3,200เจอกูแน่
ไอ้แม่อย่า
เนี่ยไปมึงไม่เชื่อใจกูเหรอขวาขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาแล้วซ้ายต่อ
ใช่เหรอ
ซ้ายต่อ
ตายพ่อไงควาย
ออกละออกละออกละ